สวัสดีครับคุณนุ่นสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาในรายการ Sing Amazing Thailand Caddy Championship ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่
13 ค่ะ
13 ที่สนามกอล์ฟแหลมฉบังอินเตอร์เนชั่นแนลวันนี้กว่า 160 คนที่เป็นแคดดี้ได้ผ่านรอบคัดเลือกมา เป็นรายการที่จะพัฒนาและส่งเสริมแคดดี้อาชีพ
อือฮึ
ให้สามารถบริการได้อย่างมืออาชีพเพื่อรองรับเรื่องการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ คุณนุ่นครับ วันนี้ผมมีคำถามอยากให้น้องๆแคดดี้ได้ฟังนะครับ ว่าจริงๆแล้วอาชีพของแคดดี้เขามีหน้าที่อะไรครับคุณนุ่นครับ
ได้ค่ะ อาชีพแคดดี้ค่ะ หน้าที่ของเราก็คือเป็นผู้ช่วยนักกอล์ฟค่ะ หรือว่า personal assistant หน้าที่ของเราหลักๆก็คือทำให้นักกอล์ฟตีกอล์ฟได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ตีกอล์ฟอย่างมีความสุขค่ะ อย่างเช่นเราเข้าใจ layout สนามค่ะ เราสามารถบอกระยะให้นักกอล์ฟได้อย่างแม่นยำ สามารถอ่านลายบนกรีนช่วยให้นักกอล์ฟอะค่ะพัตต์ได้ดียิ่งขึ้น เรามีหน้าที่ในการจดสกอร์ เรามีหน้าที่ในการกางร่มค่ะ เสิร์ฟน้ำค่ะ ก็คือทุกอย่างที่เป็น detail ในสนามกอล์ฟอำนวยความสะดวกให้นักกอล์ฟอะค่ะสามารถโฟกัสกับเกมได้ดียิ่งขึ้น ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ เวลานักกอล์ฟตีไม่ดีก็ให้กำลังใจ เวลาที่นักกอล์ฟตีดีนะคะ ก็ชมค่ะ สร้างบรรยากาศในก๊วนให้มันสนุกสนานแล้วก็น่าเล่นค่ะ นอกจากเราจะต้องดูแลตัวเองดูแลนักกอล์ฟเราจะต้องดูแลสนามกอล์ฟด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ทราย divot ค่ะ การซ่อม mark pit นะคะ รอยลูกตกบนกรีนนะคะ แล้วก็การเก็บขยะ การทำให้สนามอยู่ใน good condition มากที่สุดค่ะ
แต่สำคัญที่สุดการที่เรารู้หน้าที่เรา การที่เรารู้ความรับผิดชอบเรา มันไม่พอ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือการสร้างความประทับใจทำอย่างไรครับ
รูปลักษณ์ภายนอกกันค่ะ สะอาดสะอ้านน่ามอง อันนี้คือเป็นด่านแรกที่ทำให้นักกอล์ฟเปิดใจ อันดับที่2นะคะก็คือการทักทายค่ะ การ greeting มันเป็นเหมือน นุ่นศึกษาเกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะ 3 นาทีแรกสำคัญมาก การที่เราจะทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกกับใครแบบไหน ช่วง 3 นาทีแรกสำคัญ ถ้าเราเปิดมาด้วย 3 นาทีเนี้ยค่ะทำให้นักกอล์ฟรู้สึก open กับเรา รู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าเป็นกันเอง มันจะทำให้การทำงานของเราง่ายมากขึ้นค่ะ การสังเกตนักกอล์ฟค่ะ โดยเฉพาะ 3 หลุมแรก นักกอล์ฟแต่ละท่านเราไม่สามารถ service ได้ในลักษณะเดียวกันค่ะ นักกอล์ฟแต่ละท่านต้องการการ service ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตว่านักกอล์ฟต้องการระยะเท่านี้ใช้เหล็กใช้ไม้เท่าไหร่ ชิปรอบกรีนใช้อะไรบ้าง แล้วก็เขาชอบให้เราพูดไหม เขาชอบให้เราหัวเราะ หรือว่าเขาชอบให้เรานิ่งๆ การ service ก็คือมาจากการสังเกต 3 หลุมแรกเราจะจับทางนักกอล์ฟได้ค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือเป็น communication skill ค่ะ ก็คือการสื่อสารค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีคุณสมบัติเป็นแคดดี้ที่ดีขนาดไหน แต่ถ้าคุณไม่สามารถสื่อสารสิ่งที่คุณต้องการได้ เราไม่สามารถโต้ตอบกับนักกอล์ฟได้ ทุกอย่างก็ ประสิทธิภาพลดน้อยลงค่ะ
แคดดี้เวลาเจออารมณ์นายที่มีอารมณ์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะโมโหจากการตีไม่ดีเนี่ยเราควบคุมทำอย่างไรภายใต้ความกดดันชนิดนี้
อันดับแรกเราต้องท่องไว้ค่ะแคดดี้คืองานบริการ เราจะต้องมี Service Mind Service Mind ก็คือความอดทน นุ่นรู้สึกว่าการที่นักกอล์ฟรู้สึก ส่งความกดดันให้เรา มันจะมาในกรณีที่เราไม่สามารถ service ได้ตรงจุด ถ้าเราสามารถ service ได้ตรงจุดนุ่นบอกเลยว่างานนี้ค่ะแทบจะไม่มีความกดดันมีแต่ความสนุกด้วยซ้ำค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอาเรื่องที่ 5 อาชีพแคดดี้เนี่ย มันดีอย่างไร
อันดับแรกนะคะ เงินดีค่ะ <laughs> เงินดีมากๆค่ะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ขนาดนุ่นเรียนจบ IT มาจาก บังกาลอร์อินเดียนะคะ มาทำงานในบริษัท IT ก็ยังได้เงินไม่เท่ากับแคดดี้เลยค่ะ แล้วอันดับที่2นะคะ เรามีอิสระทางด้านเวลาค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรามี booking ใช่ไหมคะ เราสามารถ schedule ของเราได้ว่าตอนเช้าเราไปออกรอบ ตอนบ่ายเราไปเที่ยวทะเล หรือว่าตอนเช้าเราไปออกกำลังกาย ตอนบ่ายเรามี book เราก็ค่อยไปรอออกรอบ คือเราจะมีอิสระในการใช้เวลา อันที่3นะคะก็คือเราจะได้ connection ค่ะ
อ๋อ ได้ทั้งอิสระได้ connection นะครับ
ค่ะ
แต่สำคัญที่สุด อันสุดท้ายคือเป็นเรื่องของ communication หรือการสื่อสารนะครับ การที่เรารู้ภาษาเนี่ย โดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยมันดี
ค่ะ
มันมีความจำเป็นอย่างไรครับ
แน่นอนค่ะว่าถ้าเราสามารถเข้าใจภาษาอังกฤษเราสามารถเข้าถึงคลังความรู้ได้ทั่วโลกค่ะ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวของเราเองค่ะ สามารถสื่อสารกับนักกอล์ฟได้ตรงตามความต้องการ สามารถมีโอกาสสร้างความประทับใจได้มากขึ้น
คุณรุจวดีเกตแก้วนี่ไม่ได้มายืนพูดธรรมดานะครับ เธอทำงานสนามกอล์ฟมา 10 ปีเป็นแคดดี้ และไปเรียนภาษาอังกฤษจากไหนครับ
นุ่นเรียนเพราะว่านุ่นได้ทุนไปเรียนที่บังกะโลอินเดียค่ะ
โอ้ได้ทุนด้วย
ค่ะ
ทุนจากไหนครับ
ที่ ทุนจากนักกอล์ฟนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่นุ่นอยากจะให้แคดดี้ทุกคนนะคะ ระลึกไว้เสมอว่าการที่ทำงานอาชีพนี้เราสามารถได้เจอ คนทุกรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะสายงานสายอาชีพไหน เพราะฉะนั้นอยากให้มองกว้างๆค่ะ แล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับก็อยากให้ผู้ฟังทุกท่านนะฮะมองกว้างๆนะฮะและตั้งใจฟังอย่างเต็มที่นะครับ แล้วเอาไปใช้ประโยชน์จะได้เกิดประโยชน์กับคุณและสนามกอล์ฟที่คุณอยู่นะครับขอบคุณนะครับคุณนุ่นครับวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ